เราคุยกันแล้วเพราะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลจึงได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนเนื่องจากพรรคประชาชนเป็นพรรคที่เสนอว่ามี ข้อเสนอที่ที่ที่ สำคัญของพรรคประชาชนที่อยากจะเสนอหากว่าใครรับข้อเสนอได้เนี่ยเขาก็จะพิจารณาเพื่อจะนำมาตัดสินใจในการที่จะผลักดันให้ใครเป็นรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้พรรคร่วมทั้งหมดได้มานำเสนอได้มีการพูดคุยกันนะครับหัวใจสำคัญวันนี้ก็คือว่าในข้อเสนอของพรรคประชาชน เรารับหมดนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติ ให้เป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยก็ถือว่าเป็นให้ทางพรรคประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเรื่องนี้จริงๆหลายๆเรื่องที่เราเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรปฏิบัติในฐานะที่มันเป็นกระบวนการยุติธรรมเพราะสิ่งที่เราเสนอคือไม่ให้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมคดีต่างๆทุกคดีที่มันมีอยู่ก็ขอให้มันดำเนินการไปทั้งหมดนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยทางพรรคประชาชนก็จะเอาไปพิจารณาเพราะว่าได้บอกเราว่ายังไม่ได้รับปากหรือตัดสินใจที่จะยกมือให้ใครเลยแล้วก็จะอยู่ที่คณะกรรมการซึ่งองคาพยพของพรรคเนี่ยมีหลายส่วนก็ต้องปรึกษาหารือและฟังหลายๆส่วนให้มากที่สุดนะครับเราก็ยอมรับเงื่อนไขที่ได้เพราะนั้นเข้าใจว่าวันจันทร์เขาจะมีการประชุมแล้วก็จะเป็นกระบวนการภายในพรรคประชาชนเองนะครับ สิ่งที่อยากจะเรียนวันนี้ก็คือ เราได้เสนอพูดคุยกันและก็เห็นว่าถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาวาระสำคัญที่สุดขณะนี้เป็นวาระแห่งชาติคือการแก้ไขวิกฤตเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องกติกาที่อยากจะ reset การเมืองใหม่ให้มีการเมืองที่สามารถมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยยังเป็นกระบวนการในรายละเอียดที่ต้องขออนุญาตที่จะยังไม่พูดอะไรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดกันทั้งสองฝ่ายนะครับ